สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตั้มเกษตรพอเพียงเกษตรมือใหม่นะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมเคยมีปัญหาในเรื่องของการรดน้ำไหมครับ เวลาเราไม่อยู่บ้านเนาะไปนู่นไปนี่ไปธุระปะปังที่ไหน ก็เป็นห่วงนะกลัวพืชผักของเราไม่ได้กินน้ำกลัวพืชผักของเราจะตายจะเหี่ยว ไหววานลูกหลานก็ บางทีมันก็ไม่ได้ดั่งใจเนาะ รดน้ำให้เราก็สักแต่ว่าพอรด พิ้วผ้าพิ้วผ้าก็พอแล้ว นะพอแล้ว นะเปียกไม่เปียกไม่รู้ละชุ่มไม่ชุ่มไม่รู้พอนู่นละ นะเราไปไหนแล้วก็พะวง กลัวพริกจะตายมะเขือจะตายกลัวผักกาดจะตายปลูกนู่นปลูกนี่ไว้ก็กลัวมันตายนะครับ สำหรับผมก็แก้ปัญหาอย่างเงี้ยท่านผู้ชมเวลาไม่อยู่บ้านเวลาไปนู่นไปนี่ก็ใช้นี่ครับเตรียมเรื่องถังน้ำไว้ นะครับถังน้ำผมก็อยู่ที่ขนาด500ลิตร ความจริงมันต้องอยู่ที่ขนาด1,000 ลิตรแต่ว่านี่เป็นถังเดิมถังเก่า นะครับเพราะว่าผมซื้อเอาไว้ใช้ในบ้านอีกถังหนึ่ง อันนั้นก็เป็นถังสำรองน้ำไว้ใช้เฉพาะในบ้านอันนั้นเป็นขนาด 1,000 ลิตรแต่ว่าถังนี้มันเป็นถังเดิม ขนาด500ลิตรก็เอาถังนี้แหละมาตั้งไว้ตรงนี้เมื่อเราเตรียมถังได้แล้วก็เตรียมอีกตัวหนึ่งก็คือปั๊มน้ำท่านผู้ชม ปั๊มน้ำมันดูดจากแท้งนี่อีกทีหนึ่งจากถังนี่อีกทีหนึ่ง ถังปั๊มน้ำก็จะใช้ขนาดผมก็ใช้ขนาด1นิ้ว นะครับขนาด1นิ้ว ดูดออกไปเดินท่อขนาด1นิ้วไปแล้วก็ไปทดเหลือ6หุน นะครับ ทด6หุน ก็เดินท่อเสร็จแล้วก็ไปวางจุดที่เราจะใส่ก๊อกน้ำเนี่ยเป็นจุดๆไป นะครับรอบบ้านนี่แหละ หลังจากที่เดินท่อวางก๊อกอะไรใส่ก๊อกเรียบร้อยแล้วก็ ไปหาซื้อ ตัวเปิดปิดน้ำแบบอัตโนมัติ ก็สั่งซื้อมาทางออนไลน์ นะครับไปซื้อปลีกตามร้านเกษตรมันตกอยู่ตัวละ500-600 กว่าบาท ก็สั่งตามออนไลน์ก็ มีตั้งแต่200กว่าบาท300กว่าบาท400กว่าบาท500กว่าบาทก็ท่านผู้ชมถ้าท่านใดสนใจก็ไปเลือกเอาแต่ว่าไอ้500 300อะไรต่างๆคุณภาพใช้งานก็เหมือนกันนะครับเพราะมันเป็นของจีนทั้งหมดแหละ นะครับเป็นของจีนทั้งหมด ตัวสีเขียวๆเนี่ยไป ไอ้ตัวนี้ก็จะใช้ถ่าน2ก้อนนะครับใช้ถ่าน2ก้อน ใช้ถ่าน2ก้อนแล้วก็สามารถตั้งเวลาได้ นะครับตั้งเวลาได้เราจะลดตอนเช้า ก็ได้ลดตอนเย็นก็ได้ลดวันละ3ครั้ง4ครั้งก็ได้ นะครับลดกี่วันก็ได้ มันจะมีลด3วันครั้งหนึ่ง2วันครั้งหนึ่งตั้งนะครับหรือลดทุกๆวัน นะครับแต่ละครั้งจะลดกี่นาที 3 นาที 5 นาที 7 นาที 10 นาที 20 นาทีก็เราสามารถตั้งไว้ได้ เมื่อเราตั้งเสร็จถึงเวลา ที่เราตั้งไว้นะครับ ถึงเวลาที่เราตั้งไว้มันก็จะเปิด อัตโนมัติรดน้ำให้เรา นะ ในบ้านผมนี่มีทั้งหมดอยู่ 8 จุด นะครับแต่ละจุดนี้ก็จะใช้มินิสปริงเกอร์ประมาณ 3-4 ตัว ต่อจุดต่อเครื่องนะครับ ต่อตัวเครื่องอัตโนมัติเนี่ย 3-4 ตัว ถ้าใช้เยอะเกินไปใช้สปริงเกอร์มินิสปริงเกอร์เยอะเกินไปน้ำก็ออกน้อยเพราะว่ามันออกหลายตัวออกหลายจุดนะครับ ก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับแนะนำอีกอย่างหนึ่งไอ้ตัว เปิดปิดน้ำอัตโนมัติเนี่ยถ้าท่านผู้ชมไปใช้กับก๊อกโดยตรงเลยเนี่ย มันก็ใช้ได้ แต่ว่าน้ำมันไม่แรง นะครับผมลองมาแล้วผมลองมาหมดแล้วครับท่านผู้ชมน้ำมันไม่แรง นะครับถ้าให้น้ำแรงๆไม่ต้องใช้ปั๊มนะครับมันต้องใช้ปั๊มช่วย นะปั๊ม อัดออกไปนะครับ ปั๊มอัดน้ำออกไปมันถึงจะ ฉีดฝอยได้แรงนะครับ ถ้าเราไปต่อกับน้ำก๊อกโดยตรงเนี่ยมันจะไม่แรงเนาะมันจะไม่แรง อันนี้ก็แก้ปัญหาได้อีกอย่างหนึ่งได้อีกเปาะหนึ่งนะครับเวลา ไม่อยู่บ้านไปนู่นไปนี่ผมก็ไม่ต้องห่วงนะครับ 7-8 ตัวที่ผมมีในบ้านเนี่ยผมก็จะตั้งไล่กันไปนะครับ ตั้งเวลาไล่กันไปจะไม่เปิดพร้อมเดียวกันนะครับถ้าเปิดพร้อมเดียวกันนี่ก็8ตัวน้ำในแท้งนี่ก็ไม่พอ มันก็จะแห้งไว เพราะว่าในแท้งนี่มันก็จะมี ระบบน้ำเข้ามาอัตโนมัติ ข้างในนี่ก็จะมีลูกลอย เวลาน้ำเต็มลูกลอยก็ดีดขึ้นปุ๊บ น้ำที่ไหลเข้าแท้งนี่มันก็จะหยุด นะแล้วก็ใส่ระบบลูกลอยเข้าไปอีก นะก็ลงทุนนิดนึงท่านผู้ชม ในบ้านผมมันมีทั้งหมดอยู่8ตัวนะตัวเปิดปิดน้ำอัตโนมัติก็จะตั้งเวลาไล่กันไป ผมก็จะเริ่มไล่ ตั้งเวลาตั้งแต่ 7 นาฬิกา 7 โมงเช้า 7 โมงเช้า 7 โมงครึ่ง 8 โมง 9 โมง 9 โมงครึ่ง ก็ตัวสุดท้ายก็จะไปทำงานประมาณสัก 10 โมง นะ 10 โมง นะถ้าเป็น โต๊ะปลูกผักที่ปลูกใหม่ผมก็จะไปตั้งเวลารด2เวลา รดตอนเช้าสัก 8 โมงแล้วรดตอนเย็นอีกประมาณ 4 โมงเย็นนะ 4 โมงเย็นอีกครั้งหนึ่งก็จะรด2เวลา นะพืชไหนผักตัวไหนที่ผมปลูกใหม่ผมก็จะไปตั้งเวลาใหม่ ตั้งเวลาในการรดใหม่ก็จะตั้ง2เวลาแต่ตัวอื่นที่ไปรดน้ำ ที่ต้นไม้ที่เรามันโตแล้วเป็นปกติแล้วก็จะตั้งรดน้ำ วันละครั้งนะครับวันละครั้ง จะรดตอนช่วง เช้าไปถึงสายๆถึง 10 โมงไม่เกิน 10 โมงที่ตั้งไว้นะครับ งี้เราก็สบายนะครับเราก็ไม่ต้องไปเดิน นะเดินรดน้ำลากสายยางรดน้ำนะครับ เราไปนู่นไปนี่มาเราก็ไม่ต้องห่วง แต่เครื่องตั้ง อัตโนมัติแบบนี้ เราก็ต้องหมั่นมาเช็คดูว่าเปลี่ยนถ่านมัน นะถ่านมันจะใช้อยู่2ก้อน นะใช้อยู่2ก้อนก็ ใช้ได้อยู่ประมาณสักเดือนหนึ่งนะประมาณเดือนหนึ่ง ก็ใช้ได้สบายนะครับก็ หมั่นมาเช็คดูถ้ามันไม่ทำงานก็ถ่านมันหมด นะครับถ้ามันไม่ทำงานก็ถ่านมันหมดน้ำมันก็ไม่ออกมันก็ไม่รดน้ำให้เรา นะครับท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ ลองหาวิธีการนะครับเราจะได้ประหยัดเวลาเนาะเราไม่ต้องพะวง หาแท้งมาสักตัวหนึ่งสักใบหนึ่งหาแท้งมาสักถังมาสักใบหนึ่ง ถังน้ำ นะ ให้เหมาะก็ประมาณสัก1,000 ลิตรนะซื้อปั๊มมาตัวนี้ปั๊มก็ไม่แพงท่านผู้ชมตัวละ1,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาท ถ้าท่านผู้ชม นะทำระบบน้ำแบบ อัตโนมัติแบบนี้แบบผมเนี่ยมีแท้งน้ำมีอะไรแบบนี้ นะครับก็อย่าไปรดน้ำธรรมดา ถ้ามีสังเคราะห์แสงก็สังเคราะห์แสงเติมลงไป นะครับผมก็กำหนดอันนี้500 ลิตรก็ จะใช้อยู่ประมาณ5 ขวดนะครับ5 ขวด นะครับ ก็100 ลิตรประมาณ100 ลิตรต่อ1 ขวดนะก็เทลงไปอย่างนี้ครับท่านผู้ชม นะเทลงไป นะครับเทลงไปในถังนี่แหละ ถ้าเรามี น้ำหมักขี้วัว น้ำหมักขี้วัวน้ำ หมักปุ๋ยที่เราเก็บไว้ก็เทลงไปได้ครับเทลงไปเลย นะครับเนี่ย นะ ไม่ต้องกลัวมันตายท่านผู้ชม ผมใช้แบบนี้เป็นประจำนะครับ ใช้ประจำรดน้ำกับทุกวัน นะเราใช้แบบนี้ก็ ผักของเราก็จะมี <coughs> จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ดีน้ำหมักขี้วัวก็ดีมันก็จะไปเป็นปุ๋ย นะเป็นปุ๋ยไปเป็นจุลินทรีย์ให้พืชผักลงดินตกใส่หญ้ามั่งอะไรมั่งก็ปล่อยมันนะครับ นะดินของบ้านเรามันก็จะมีจุลินทรีย์นะดินในบ้านเรามันก็จะดี เนาะ บนโต๊ะปลูกบนอะไรต่างๆของผมเนี่ยก็จะ มันก็จะได้รับสารอาหารรับ จุลินทรีย์ไปพร้อมๆกัน ดีกว่าเรารดน้ำธรรมดานะครับรดน้ำธรรมดา มันก็ได้กินแต่น้ำ เนาะได้กินแต่น้ำ เราก็เติมพวกนี้ลงไปนะครับเติมพวกนี้ลง เติมลงไปครับ สุดท้ายนะครับท่านผู้ชมผมเติม จุลินทรีย์เหลือนี่ขวดหนึ่ง เติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไป5 ขวด เติมน้ำหมัก จากปุ๋ยหมักของผมน้ำหมักที่ผมหมักปุ๋ยได้เนี่ย5 ขวด อันสุดท้ายนี่ก็ จะเติมน้ำหมักปลาเนาะ เติมน้ำหมักปลาเดี๋ยวขอนี่กรองนิดนึงเพราะว่ามันมีเศษปลาติดมา ก็ใส่น้ำหมักปลาไป1 ขวดนะครับ ถ้าเราไม่กรอง เศษเล็กๆทั้งหลายนะเศษปลาเศษอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย <coughs> มันออกไปตามท่อ ออกไปตามท่อแล้วมันก็จะไป ทำให้ท่อทำให้มินิสปริงเกอร์ของผมที่ผมเปิดอยู่เนี่ย มันตันนะครับมันตัน เมื่อเราใส่อย่างนี้เสร็จก็ปิดฝาไว้ท่านผู้ชม นะปิดฝาไว้ นะครับ เดี๋ยว วันพรุ่งนี้ <coughs> เช้ามันก็จะเริ่มสตาร์ท นะรดน้ำพืชผักของผม พร้อมกับมีจุลินทรีย์พร้อมกับมี น้ำหมักขี้วัวแล้วก็น้ำหมักปลา นะครับ พืชผักไม่ตายท่านผู้ชม ผมใส่อย่างนี้เป็นประจำอาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละครั้งก็ใส่อย่างนี้ท่านผู้ชมครับอาทิตย์หนึ่งผมก็มาเติมครั้งหนึ่ง นะเพราะว่ามันก็จะได้ ไปรดพืชผักของเราพร้อมกับน้ำ ช่วยให้ ดินช่วยให้พืชผักของเรา มีจุลินทรีย์มีปุ๋ยมีแร่ธาตุมีอาหาร ถ้าท่านผู้ชมไม่มีถังแบบนี้ไม่ใช้ระบบปั๊มน้ำหรือ ไม่ใช้ระบบออโต้แบบผม แต่อยากจะเติมจุลินทรีย์จะอยากจะเติมพวก น้ำหมักขี้วัวเราก็สามารถทำได้ครับท่านผู้ชม แต่ว่าต้องหิ้วไปรดนะครับก็เติมในถัง ใช้ถังน้ำขนาด20 ลิตร ก็ใส่จุลินทรีย์ไปสัก1แก้ว1แก้ว <coughs> ใส่น้ำหมักขี้วัวไป1แก้ว ใครมีน้ำหมักปลาก็ใส่น้ำหมักปลาไป1แก้วก็ผสมกัน อันนี้ก็ใส่บัวไปรดราดหรือตักรดราดพืชผักของเรา แบบนี้ก็ได้ครับท่านผู้ชม ใครมีถังแบบนี้ก็ เติมไปในถังเลยครับข้อสำคัญก็คือถังนี้เราต้องแยก นะครับเอาไว้รดพืชผักอย่างเดียวนะไม่เกี่ยวกับในเรื่องของการเอาไปใช้น้ำไปใช้ในบ้าน นะผมก็แยกถังนะครับแยกถังเอา ถังที่เราใช้น้ำในบ้านก็ควรจะเป็น1ถัง แล้วก็เอามาใช้รดพืชผักอีกก็1ถังก็แยกกัน แบบนี้ มันก็จะสะดวกจะเติมอะไรก็เติมได้ นะอยากจะเติมจุลินทรีย์อยากจะเติมอะไรก็เติมตรงนี้ได้ นะรดพืชผัก ของเราก็ได้กินปุ๋ยได้กินจุลินทรีย์ได้อะไรไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้คงจะไว้เพียงเท่านี้รับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องตั้มเกษตรพอเพียงเลยครับ ท่านใดสนใจอยากจะทำวิธีการแบบนี้ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติม นะศึกษาเพิ่มเติมหาความรู้เพิ่มเติม หาคนที่มีความชำนาญในเรื่องของการติดตั้งแท้งติดตั้งประปา นะติดตั้งแท้งติดตั้งประปาก็ ให้เขามาดำเนินการให้เรานะครับ การปลูกผักพืชผักในบ้านเราเราก็จะมีความสุข เราก็จะสะดวก นะจะไปเที่ยวที่ไหนอย่างไร เราก็ไม่ต้องพะวงเรื่องของการรดน้ำเพราะเรามีแทงน้ำมีปั๊มน้ำแล้วก็มีตัว เครื่องรดน้ำเปิดปิดน้ำแบบอัตโนมัติ ถึงเวลามันก็ทำงานรดน้ำให้เรา เราจะไปเที่ยวไหนก็ได้นะครับไปกี่วันก็ได้3วัน5วัน7วันไปเป็นเดือนก็ไปได้ นะครับ ไว้แค่นี้ครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ